โอ้โหเหมือนคนจริงเลยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Me ซะป๊ะนะฮะ ก็คลิปต่อเนื่องนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูบรรยากาศนะครับการปั้นพระพุทธรูปที่เราได้ปั้นค้างไว้นะครับผมเนาะ เอ่อพอดี มันค่อนข้างจะใช้เวลานะครับสองสามวันสี่วันนะครับที่ผมได้มาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เลยจะต้องคงแบ่งเป็น อี พี ดีกว่านะครับเนาะยาวนานมากๆอันนี้ตัดคือแบบกระชับที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเบื่อได้นะครับพยายามตัดให้มันกระชับมากที่สุดแบบยืดเยื้อนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมกิจกรรมในคลิปนี้กันเลยครับไปเลยครับ คลิปต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านั้นมันมีคลิปปั้นพระนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ อ่าคลิปก่อนนี้ผมพาไปเดิน ถนนคนเดินนะครับถนนคนเดินของแม่ฮ่องสอนมาเนาะแต่คืนแล้วก็ วันนี้เรามาเริ่มปั้นกันใหม่นะครับปั้นต่อจากงานที่ค้างไว้แต่คืนนี้นะครับ คิดว่าวันนี้ประมาณ ประมาณสักบ่ายพระอาจารย์บอกประมาณสักบ่ายสองนะครับน่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยบริบูรณ์รวมถึงงานสีด้วยนะครับผมเนาะ องค์ที่พระอาจารย์ปั้นอยู่นี่เป็นพระมหาอุปคุตนะครับ แต่คืนนี้ได้ปั้นรายละเอียดไว้ก็คือมีนี่ครับอ่าพระศิวลีนะครับผม ตอนนี้กำลังใส่เปิ้นฮ้องว่าเม็ดเกษานะครับแล้วก็ แต่ว่าที่เรามาถ่ายให้คุณผู้ชมดูมันจะมีอ่า พระมหาสังกัจจายนะครับซึ่งมันเสร็จไปเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้ก็เป็นการทำสีโป๊นะครับโป๊สีเก็บรายละเอียดให้มันเรียบเนียนแล้วก็อ่าเดี๋ยวบ่ายๆเราจะมาทำสีกันนะครับผม ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า คลิปที่มาแม่ฮ่องสอนนี่ค่อนข้างที่จะเก็บได้หลายคลิปหน่อยเนาะเพราะมันใช้ระยะเวลายาวนานมากหลายวันนะครับเนาะ หลังจากนี้ก็คงจะมีคลิปหน้าคงจะเป็นพิธีการถวายนะครับเนาะถวายไว้ในพุทธศาสนาแล้วก็เราก็จะกลับไปที่เชียงใหม่กันนะครับเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม
เอ๊ะจองใส่น้ำมาพี่
ต่อเนื่องมาแล้วนะครับ
พอละ
เป็นหน้าเป็นตาขึ้นมาแล้วครับนี่ มันก็ เป็นหน้าเป็นตาขึ้นมาแล้ว เราทำงานรอบนี้มันสามองค์นะครับมันเลยค่อนข้างเดียดจ้าหน่อยเนาะ แล้วผมก็มาจับกล้องนะครับ ความจริงถ้าผมได้ลงมือมันก็น่าจะไวกว่านี้แหมหน่อยครับเนาะ ขอเข้าองค์ แล้วแต่จะว่าเอานะครับ
บางว่าบางข้อมูลก็แบบเป็นความจริง ต้องใช้พิจารณญาณพิจารณญาณในการรับชม
เอาค่ะ เดี๋ยวจะหาชั่วโมง
ฝั่งนี้เป็นการปั้นลายนะครับคุณผู้ชม
เปิดมันได้หา สามหาชั่วโมงอ่ะ
ในฐานของมันเนี่ยครับความจริงมันจะมีลายขึ้นมาเนาะคล้ายๆเป็นลายของทางล้านนานะครับเพื่อให้มันมีความสวยงามขึ้นมาแหมนิดนึงนะครับผมเราจะบ่ปล่อยให้มันล้นๆนะครับ
ค่ะมันก็
นี่นะครับ องค์พระส่วนบนเนี่ย อ่าได้โป๊สีไว้เนาะโป๊สีเพื่อจะทำทำเนียนนะครับ
ถ้ากระดาวเขามาเนาะจะเดี๋ยวเธอ
แต่เดี๋ยวจะต้องมีช่างออกไปซื้อสีมาทานะครับเนาะ
บ้านในเรื่องทางนะครับ มา ตอนเหนือมาติดตาม
หลังจากที่โป๊แล้วจะมีการคัดด้วยกระดาษทรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับผม
ต่อ ถ้าตอนนั้นจะเรียนไปอยู่วงการ
อ่าส่วนบนก็เสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นส่วนล่างที่เขาจะ
ก็ก็เอามามาตั้งช่วงไหนเนาะ
ทำลายขึ้นมานะครับผม
เดี๋ยวถ้า
องค์ที่สองนี่ก็
เดี๋ยวตาม
ทำเม็ดเกศานะครับ
ก็ปันจะเย้าฮะเนาะทำ
ความจริงเขามีบล็อกสำเร็จที่ทำเป็นก้นหอยเป็นเป็นรูปเกศาเพียงแต่ว่าอ่ามันต้องใช้กับพระพุทธรูปที่มีหน้าตักขนาดใหญ่ประมาณอ่ามากกว่าคนจริงองค์จริงนะครับเนาะ
ไปวันเด็ดเดี๋ยวลงเย้าเขา เออสบายใจมาด้ามไม่น่ะ
แล้วทีนี้พอเราปั๊มมาใส่เนี่ยมันจะใหญ่เกินนะครับมันจะบ่สมดุลกันเนาะก็เลยปั้นเอานะครับปั้นสดไปเลย
ด้ามไม่มาน่ะ ครับวันนี้ก็มันผูกขาดเอาคาติดตามช่องต่อ เรา ลงมือ
ศิลปะการปั้นปูนสดครับ เอามาดูยอดฝีมือจากบนยอดดอยมันก็แหมกำนะครับ <laughs> เวลาเปียกครับ
ยอดคนบนยอดดอย
อ่า หายไปเมื่นขนาดหายไปหลายคลิปขนาดเนาะ
หรือว่าเขาชื่อยอดชาย
ฮะ <laughs>
อืม เมาแน่นะเมา
เดินทางมาครึ่งวันของวันที่สองนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ อ่าพระมหาเถระนะครับพุทธสาวกทั้งสามรูปสามองค์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ในขั้นตอนการปั้นนะครับผม นี่คือองค์สุดท้ายที่พระอาจารย์ท่านปั้นเสร็จไปแล้วนั่นก็คือพระมหาอุปคุตนะครับที่เหลือต่อไปก็คือทีมช่างจะ ทาสีรองพื้นเพื่อเก็บ
เดี๋ยว
สีพื้นลักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำสีนะครับเป็นที่สิ้นสุด ในการปั้นพระพุทธรูปนะครับแล้วก็พิธีบวงสรวงหรือว่าการถวายถวายหรือว่าตานเนี่ยจะทำในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยว่า ตอนที่ปั้นเสร็จแล้วเราก็ทำสีเสร็จแล้วเนี่ยมันสวยงามประมาณไหนนะครับ ให้ดูลายผ้ากับผิวละ อ่า องค์นี้ก็คือพระสังฆจายเนี่ยเปิ้นกำลังคัดเพื่อให้ผิวมันเรียบนะครับส่วนองค์นี้ อ่าได้ทาเปิ้นฮ้องว่าสีรองพื้นไว้แล้วนะครับเนาะ สีรองพื้นหรือว่าสีโป๊เนี่ยนะครับทาไว้แล้วก็พอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยเปิ้นก็จะคัดนะครับคัดให้ผิวมันเนียนสีนี่มันจะไปอุดรอยตามดหรือว่ารอยบุ๋มต่างๆที่มันบ่เยอะเกินไปนะครับคุณผู้ชมส่วนถ้ามันมีรอยเยอะเกินไปเนี่ยเปิ้นจะใช้ปูนในการยานะครับเนาะ แล้วก็มาองค์ที่สามคือมันจะไล่กันเป็นลำดับอะครับ อย่างองค์ที่สามนี้ก็คืออ่า ขั้นตอนของการปั้นเนี่ยมันเพิ่งเสร็จไปนะครับเพราะฉะนั้น ในขณะที่ปูนยังบ่แห้งเนี่ยเราจะบ่สามารถลงสีรองพื้นได้นะครับต้องรอให้ปูนนี่มันเซ็ตตัวแล้วก็แห้งไปก่อนเนาะ แล้วเราจะมาทาสีรองพื้นสีขาวนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นความจริงเป็นนอกเหนือจากงานหลักเนาะอ่าพระอันนี้เป็นพระมหาอุปคุตเหมือนกันนะครับ ซึ่งทางวัดเนี่ยมีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็มีความชำรุดหรือว่าสีของมันชำรุดแล้วก็สวดทรงต่างๆเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปพ่องเนาะก็เลยพระอาจารย์ทอนแสนเพิ่นก็เลยจะ แต่งถวายนะครับแต่งถวายขึ้นมาเพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นมาแล้วก็ทำสีเก่าให้มันใหม่ขึ้นนะครับผมตอนนี้ทีม ของพระคุณเจ้ากับทีมช่างก็ช่วยกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้กำลังทำสีอ่าทำเพื่อนฮ้องว่าโปะตรงหัวนะครับเนาะตรงเสียนตรงหัวเนี่ยเพื่อให้มันเพื่อนฮ้องว่าให้มันได้สัดส่วนเนาะ เอาดูตอนแรกแล้วมันมันค่อนข้างที่จะผิดรูปนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เยอะนะนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ร่วมกันครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านฝั่งปูนฝั่ง
ต้องใส่กันตั้งหลังหมดแล้ว
ฮะ
ไปตรงหน้าไม่ต้องใส่กันตั้งหลังหมดแล้ว
<laughs> ปูนกะ
กระหม่อมใส่กันกระหม่อมหมดแล้ว
อ๋อ ไปดูฝั่งนี้นะครับ ผมไปถ่ายใกล้ไปได้นะครับเพราะว่า เปิ้นทำสระน้ำไว้สามชั้นนะครับเนาะ ถ้าลงก็จะต้องพับขากางเกงขึ้นครับ แล้วก็ข้ามน้ำไปถึงจะไปใกล้ๆเนาะ เนี่ยครับ อันนี้เปิ้นมีอยู่นานแล้วนะครับเป็นของเดิมของวัดนะครับ แล้วก็ทีมช่างเขาจะมาแต่งให้มันได้รูปสัดส่วนนะครับผม ให้มันสวยงามขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะทำสีถวายไปเลยนะครับผม ตรงเศียรหรือว่าตรงหัวนี่ค่อนข้างจะผิดรูปนะครับตอนแรก ถ้าดูด้านหน้านี่องค์ก็จะค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยนะครับ ตอนนี้เปิ้นก็จะแต่งให้มันได้สัดส่วนนะครับ อย่าข้ามไปเนาะ เดี๋ยวทกคางเกงกันนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมื่นนะครับคุณผู้ชม
อะไรคือมื่น
เรามี มีความเสี่ยงที่อาจจะพะเลิดได้นะครับ
นี่นี่มันระวังมื่นหัวสัก
<laughs> นี่นะครับ
ภาษาอังกฤษเขาสเกลหรือว่ากะโหลก
อ๋อ
อันนี้ส่วน angle of mandible
ดอ
อันนี้ nasal bone
โน เก่งขนาดหูอนาโตมีด้วยอะ
ครับเฮียนมาแล้วครับเฮียน
ครับ
อาจารย์นี่จบสูงครับ
จบสูงครับจันสี่ครับน้ำท่วม น้ำท่วมหอครับ <laughs> เฮียนมาได้น้ำท่วมอาคารครับต้องถ้าขึ้นไปเฮียนชั้นสี่นะครับจบสูงมาก <laughs> ปีสุดท้ายพอดีครับ <laughs> ดูสิ
นี่เป็นช่างโบราณเปิ้นเปิ้นปั้นไว้เมื่อสมัยสามสี่สิบปีละ
อ๋อก็เลย
ครับ
บอกอ่าอนาโตมีมันบ่ได้ครับเนาะเพิ่นเพิ่นฮ้องว่างานเนี่ยอย่างว่าจะอาจารย์งานชาวบ้านเนี่ยที่ที่
ครับ
ที่เพิ่นปั้นกันนะมันมีชื่อภาษาอังกฤษนะเพิ่นฮ้องงาน
เขาบอกว่า folk art
อ๋อ folk art folk art แม่น เนี่ยครับพอดูด้านหน้าเดี๋ยวผมจะจะให้คุณผู้ชมดูด้านหน้าเนี่ย อ่าอันนี้ครับเฮาบ่ใจติพระพุทธรูปหรือว่าติอันอันนี้นะแต่ว่ามันเนี่ยครับอ่านก่อนสัดส่วนมันค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนหน่อยคืออ่าลักษณะของความกว้างอะครับกว้างของหน้าตักแล้วก็หน้าอกแล้วก็ผ้าเนี่ยมันจะกว้างล้นล้นเกินสัดส่วนนะครับซึ่งความจริงมันไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นงาน folk art คือเป็นงานอ่างานลาดเนาะงานชาวบ้านเนี่ย แต่ก็ทำได้ครับเพิ่นสร้างขึ้นมาเพราะความศรัทธานะครับเนาะ
ดีครับจะดีละ
อ่าแต่มันก็มีมีเสน่ห์แหมอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือส่วนนิ้วมือนะครับ อ่ามันผิดรูปไปก็พระอาจารย์ได้พอกปูนขึ้นมานะครับแล้วก็เอารอปูนมาเซตตัวนะเขาก็จะขูดขูดนะครับเพื่อเกาๆให้มันได้สัดส่วนนะครับเนาะ
นี่อาจารย์ไม่ได้พอกทุกปีจันพอก
อ๋อ เพื่อไว้ไง <laughs> เพื่อขูดเพื่อขูด
ถึง ถึงมายอมติ๊กครับ
อันใดอันใดหมางามนี่โยนข้างบนหน่อย <laughs> ถึมยอมกัน
ครับอันขอออกน้อยก็เป็นปูนขาวแล้วครับ
อ๋ออันกัน แดดร่มลมตกครับคุณผู้ชมบ่ายสองกว่าบ่ายสามนะครับตอนนี้ลงสี รองพื้นนะครับเป็นสีเนื้อแล้วก็ ผ้าผ้าจีวรอาจารย์ลงสีอย่างครับ
สีแดงก่ำครับ
แดงกำออกอ๋อออกแนว
ผ้าไทยใหญ่
แนวกักแดงเนาะครับ
สีมันผ้า
แต่ว่า
ผ้าอาจารย์นี่แหละ
เหมือนเหมือนผ้านี่นะ แต่สีเนื้อนี่ใช้สีเนื้อเลยนะครับคุณผู้ชม ทุกองค์นะครับทุกองค์จะใช้ อ่าใช้สีเนื้อหมดเลยแล้วก็ผ้าสังฆติแล้วก็ชุดจีวรเนี่ยจะใช้สีแดงกำนะครับสีคูบ้านะครับบนห้องสีน้ำหมักนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้กำลังลงรองพื้นอันนี้ไม่ได้คัดแล้วเนาะ
ครับแล้วครับ
อ๋อคัดแล้วไง เรียบร้อยแล้วนะครับใกล้เวลามาละใกล้เวลามาละ
ใจไม่ถ่ายใกล้ไม่ถ่ายใกล้ครับ
ฮะ
ขัดแล้วจะถ่ายใกล้ เดี๋ยวฝุ่นจะเข้ากล้อง
อันนี้ถ่ายใกล้ไปได้นะครับเนาะเพราะเดี๋ยวสีมันจะติดหน้าเลนส์นะครับ <laughs> ต้องจ้องใจมุมกว้างครับ นี่เปิดเลนส์สุดเลยครับซูเปอร์วิวเลยนะครับ <laughs> โอ้สวยงามครับผม สวยงามสวยงาม
นี่จึงยอมรับในความจริง
ยอมรับเลยถึงมาเถียงสักกรรมเลยนะครับเนาะ
รักฐาน
คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับเพราะว่าผมพยายามจะทิ้งช่วงนะครับประมาณสองชั่วโมงเนี่ยผมจะมาอัปเดตรอบหนึ่งนะครับ ก็วนๆไปถ่ายทางอื่นมาพ่องนะครับเนาะ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆความจริงก็กลัวคุณผู้ชมจะเบื่อเพราะว่าคลิปปั้นผ้าเนี่ยเขาแยกเป็นสองคลิปสามคลิปเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันใช้เวลาในการทำเนี่ยหลายวันแล้วก็คลิปสุดท้ายนี่คงจะเป็นคลิปที่เราไปตานนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวมันจะมีพิธีถวายอยู่นะครับคงจะเป็นแฮมคลิปหนึ่งเนาะ ก็ อาจจะลงสั้นๆนะครับหรือบางทีอาจจะลงซ้อนกันหนึ่งวันสองคลิปก็ได้เนาะ แต่แบ่งเป็นสองคลิปนะครับผม ส่วนองค์นี้นะครับที่เรามาปรับปรุงนะครับแก้ไขเรื่องของสัดส่วนอนาโตมีแล้วก็ทำสีใหม่นะครับแต่ว่า ชุดจีวรเราจะมาทำสีนะครับเพราะ ของเก่าของเดิมนี่เปิ้นจะลงทองเนาะใช้แผ่นอ่าทองเปลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการลงไว้ เราจะทำสีเฉพาะสีเนื้อนะครับ นี่เป็นพระมหาอุปคุตอีกหนึ่งรูปนะครับที่เปิ้นสร้างไว้ในวัดจองกลางนะครับผม มีอยู่คลิปหนึ่งที่เราไปถ่ายถนนคนเดินนะครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวแพนให้ดู เนี่ยครับบริเวณโซนทั้งหมดขวามือนะครับเป็นถนนรอบสระน้ำเนี่ย ตอนกลางคืนนี่จะกลายเป็นอ่าร้านค้านะครับซึ่งเป็นถนนคนเดินของแม่ฮ่องสอนครับ ก็คือคลิปที่เราถ่ายให้ดูคลิปก่อนนะครับผม
และน้ำเนี่ยเขาว่าน้องจองคำเนี่ยนะ
หนองอย่างก็
หนองจองคำ
หนองจองคำ อ่าสระน้ำนี่นะครับฮ้องว่าหนองตุงนะครับ
หนองคำหนองคำ
อ๋อ <laughs> นึกว่าอยู่เจียงตุง <laughs> สระน้ำนี่เป็นฮ้องว่าหนองจองคำนะครับผม คำว่าหนองในภาษาล้านนานะครับแปลว่าอ่าสระน้ำนะครับ หนองน้ำอย่างประมาณนี้นะครับเนาะ
คำคำ
หนองคำเอ๊ะ หนองคำ คำนี่ก็คือทองนะครับ ทองคำนั่นแหละแต่ถ้าเป็นล้านนาจริงๆนะเปิ้นจะบอกใจคำว่าทองนะครับเปิ้นจะว่าคำหมดเลย
สมัยก่อนเพิ่นขุดได้คำนี่ เลยฮ้องว่าหนองคำ
แต่ว่าเล่น
แต่เหรอ
<laughs> อันนี้อันนี้ข้อมูลจากหลวงพี่นะครับบอกว่าเพิ่นขุดได้คำที่อันแซะนี่นะครับ ก็เลยเพิ่นฮ้องว่าหนองคำนะครับ แต้มแต้ม <laughs> ใช่หัวตัวนี่กะ <laughs> ข้อมูลแน่นขนาด <laughs> มาแล้วครับมาแล้วสีจริงเริ่มมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ได้บาท ตากับสอง ตากับสองตัว
อ่าตอนนี้ฐาน บริเวณฐานนะครับจะใช้เพิ่นฮ้องว่าอ่าเป็นสีแดงสดนะครับ สีแดงสดแล้วก็
เออรอบนี้สีล้าน
จุดที่เป็นเนื้อเนี่ยก็ใช้สีเนื้อนะครับ
น่าเดี๋ยว
ส่วนชุดจีวรจะเป็นแดงกำนะครับผม
เอาทอมนะ
อูแล้วอูแหมอูแล้วแหมน้ำหูจะอู้อย่างอะ วนไปวนมาเนี่ยก็เตี้ยวไปเตี้ยวมากับแวดเนี่ยนี่มันหูจะอู้อย่างละ
พัดลมลม
อ่าองค์ศิวลีนี่ก็ตั้งหลังก็ใส่พัดแล้วก็กดไปแล้วนะครับเนาะเชื่อมเหล็กติดเรียบร้อยละ
เรียกเพื่อนแต่
ทันใจนะครับ นี่นะครับ
หาย เดี๋ยวหน้าเลยหาย
ฝั่งนี้ก็เป็นพระมหาอุปคุตนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ให้กับผม
งานตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม ดูสีของชุดจีวรครับออกแดงกำน้ำหมากนะครับผม หน้ายังไม่ได้แต่งนะครับยังมามีเมตตาแล้วก็ ไม่ได้แต่งสีปากนะครับผม ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสบายๆครับผม คิดว่าน่าจะทันในงานพิธีพรุ่งนี้นะครับเนาะไม่ใช่งานพิธีครับก็คือการตานมาได้เนาะถวายเนาะ ฝากไว้ในพุทธศาสนาครับผม ตอนนี้เมมก็เหลือสิบเจ็ดนาทีไปได้นะครับตึกไหนตึกหั่นนะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นบนพระธาตุกองมูถ้าอยากได้เปลี่ยนเอาเมมกล้องใหญ่มาใส่นะครับเนาะ ดูสิโอ้โห แท่นฐานนี่ใช้สีแดงตัดทองนะครับซึ่งมันเป็นสีที่ตัดกันดีมากๆครับ สีแดงสีทองสีดำนั้นมันตัดกันดีมากๆคุณผู้ชมเวลาเราลงไปอันนี้เป็นการลงสีจีวรครั้งแรกมันจะเป็นดำๆด่างๆนี้เนาะ มันจะยังมาเนียนนะครับผมแต่ถ้าเราลงสองชั้นปุ๊บมันก็จะเข้มมาประมาณนี้ครับ ถ้ายิ่งสามชั้นก็ก็คือจบเลยครับจบงานเลย นี่นะครับ อันนี้มาสร้างถวายนะครับอันนี้ไม่ได้มารับจ้างนะครับผม อันนี้มาสร้างถวายไว้นะครับที่วัด จองก้างจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้ขึ้นมาแม่ฮ่องสอนเนาะ ถ้าภาพมันเวียนหัวไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า กล้องใหญ่ผมไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมานะครับ เพราะฉะนั้น สี่ห้า คลิปบนแม่ฮ่องสอนนี่ส่วนใหญ่จะใช้กล้อง GoPro นะครับผม ผมลืมที่ชาร์จแบตมาครับผม สำเร็จเป็นตนเป็นองค์ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมหนึ่งหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็น อ่าผ้าสังกระจายนะครับ ถ้าจะเลือกใช้สีดำทองแล้วก็แดงนะครับซึ่งมันจะเป็นสีที่ตัดกันได้ดีมากนะครับมันจะคับให้ชิ้นงานออกมาเด่นมากๆเลยครับผม แล้วก็เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย อ่าแล้วก็ในอ่าเครื่องทรงจีวรนะครับก็จะมีเหลือบทองนะครับผมเป็นชายผ้าเนี่ยใช้สีทองตัดให้มันดูเด่นขึ้นมานะครับผม แล้วก็อาจารย์ประทับหัวนมครับมาใส่กัน
กลับเดี๋ยวครับลืมครับ
<laughs> ช่องพอที่เดียวนะ <laughs> แล้วก็ดูหน้าครับ อันนี้เป็นหน้าขององค์พระนะครับ อ่าเลือกใช้สีแดงสดในการทำปาก ซึ่งมันเป็นศิลปะของแนวไทยใหญ่จะใช้สีแดงสดๆนะครับเนาะแล้วก็ส่วนบริเวณตาจะมีตากับคิ้วนะครับใช้สีทองบางๆ แล้วก็ตัดกับสีแดงก่ำแล้วก็สีดำนะครับ ก็ขับให้หน้าเด่นออกมาได้นะครับผม ส่วนสีผิวก็อย่างที่บอกครับใช้สีเนื้อปกติ อ่าด้านบนมีเม็ดเกษานะครับ ใช้สีดำ ส่วนมีขอบอ่าขอบลายผมนะครับลายผมอู้ง่ายๆนะเนาะ อ่าจะมีสีทองตัดนะครับคือ อ่ารูปหน้ากับ อ่าเม็ดเกษานี่ตัดเอาจากกันแล้วก็มันจะขับใบหน้าคืออ่าผ่องแล้วก็เด่นขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับองค์พระสังกัจจายนะครับ ส่วนตอนนี้อ่าเติมหัวนมให้หน่อยกันเนาะ <laughs> ลืมหัวนม นะครับ แล้วก็มาดูอีกรูปหนึ่งซึ่งกำลังลงสีอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือพระศิวลีนะครับ พุทธสาวก ที่พระองค์ทรงยกย่องว่าเป็นผู้มีเอกเอกทัคคะด้านผู้มีลาภมากนะครับ ขณะจะไปเดินธุดงค์นะครับ พระพุทธองค์ยังให้พระศิวลีเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะเลือกใจเส้นทางไหนนะครับ เพราะว่าท่าน เป็นผู้มีลาภมากเนาะถ้าไปทางไหนก็ย่อมจะเกิด ลาภหรือว่าการบิณฑบาตอะไรอย่างนี้มันก็จะสะดวกคล่องแคล่วมากกว่านะครับผม ฐานตอนแรกผมคิดว่าจะจบแค่สีทองกับสีแดงสดนะครับ แต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังเลือกใช้สีดำนะครับ ในการตัด ทำให้ขับองค์พระขึ้นออกมาเด่นมากๆเลยครับตอนนี้ ส่วนที่ยังไม่ได้ทำก็จะมี เพื่อนฮ้องว่าตาลปัตรนะครับตาลปัตรพร้อมกับ กดนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทำสี แต่ก็ลงสีแดงเป็นสีรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูอีกองค์เป็นองค์ที่สามครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ องค์นี้อ่าเป็นองค์พระมหาอุปคุตนะครับผม ความจริงงานปั้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ส่วนงานสีผมให้เหลือประมาณสัก แปดอ่าเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ที่เสร็จไปแล้วเนาะก็จะเหลืออีกประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่อ่าพระอาจารย์จะมาแต่งรูปหน้านะครับ ส่วนสีรองพื้นนี่ก็ ลงไปเกือบจะเสร็จหมดแล้วนะครับเนาะ พระมหาอุปคุตนะครับผม ตอนแรกเขาวางไว้หนึ่งวันครึ่งนะครับ แต่ว่างานมันละเอียดขึ้น ก็เลยใช้เวลาประมาณสักสองวันเต็มๆไปเลยดีกว่านะครับเพราะไหนๆมันก็วันนี้เราก็ตันบัตตันอยู่แล้วเนาะ พิธีถวายหรือว่าพิธีตานนะครับ จะมีในวันพรุ่งนี้หกโมงเช้านะครับผมร่วมกันถวายก็เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้ร่วมกันอนุโมทนาไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ดูนะครับ เหมือนเดิมครับด้านนอกก็เริ่มอ่าตั้งร้านรวงต่างๆนะครับสำหรับอ่าพ้นห้องว่าอย่าง ถนนคนเดินเนาะถนนคนเดินของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมเริ่มตั้งร้านกันละ บริเวณนะครับบริเวณที่เราจะลงสีทองเนี่ยจะต้องรองพื้นด้วยสีแดงก่อนนะครับมันจะขับสีทองออกมาให้ฉ่ำกว่านะครับคุณผู้ชม เป็นเทคนิคนะครับผม ใช้สีแดงสดรองพื้นไว้ก่อนเลยครับพอหลังจากที่สีแดงสดมันแห้งไปแล้วเนี่ยเราก็ลงสีทองสักสองรอบนะครับมันก็จะคับให้สีทองเนี่ยดูฉ่ำและก็อ่ามันเงาขึ้นมานะครับผม
เออครับ เออครับ
อ่าหลังจากเซตสามสร้างที่เขาปั้นไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือพระศิวลีพระมหาอุปคุตแล้วก็พระสังกัจจายนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ได้มาตกแต่งอ่าป้นฮ้องว่าพระมหาอุปคุตซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับที่วัดนี้แล้วก็ท่านก็ได้มาปรับปรุงเรื่องป้นฮ้องว่าสัดส่วนนะครับนั่นก็คือบริเวณ เศียรหรือว่าหัวนะครับมันค่อนข้างจะผิดรูปเนาะ กะโหลกมันผิดรูปนะครับแล้วก็มีแขนนะครับที่มันเล็กเกินไปท่านก็เลยมา ปรับปรุงให้นะครับอนาโตมีมันแล้วก็ ปั้นเสริมเข้าไปแล้วก็ทำสีใหม่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของการตกแต่งทำสีนะครับผม นี่นะครับ ด้านนอกตอนนี้ก็ ถนนคนเดินของแม่ฮ่องสอนนะครับก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ขายเริ่ม มาตั้งร้านรวงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับแต่ว่าท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเพราะมันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับเนาะ
สีขาวนะ
นี่นะครับ หลังจากนี้ก็เป็นการเคลียร์ครับเคลียร์พื้นที่ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม สามองค์นะครับเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกองค์ครับ รอสีแห้งอย่างเดียวครับตอนนี้ เคลียร์พื้นที่นะครับตอนนี้
ผิวขาวกระจ่างใส
เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมโอ้โห แตกต่างครับตอนแรกผมนึกว่าพระอาจารย์แกจะทำแบบอ่าก็เขียนคิ้วเขียนตาไม่เฉยๆแต่ว่าอันนี้แกลงรายละเอียดแบบ เป็นอ่ามิตินะครับเนาะเหมือนแบบแต่งหน้าเหมือนคนจริงเลยนะครับสวยงามมากๆเลยครับ
ต่างกันสิ้นเชิง
สุดยอดถ้าเปิดไฟได้นี่จะดีมากเลยเนาะ มันจะหันหน้าชัดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมืดละเลยบ่ค่อยชัดนะครับผม นี่นะครับคุณผู้ชม หลังจากที่แต่งหน้าใหม่นะครับผม โอ้โหเหมือนคนจริงเลยนะครับ สุดยอดครับมีมิตินะครับมีมิติอ่า เป็นการให้สีไล่ระดับนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเขียนให้เป็นคิ้วเป็นตาเหมือนว่าอ่าให้ดูแบบ อ่าแค่เซตนี่ไม่ใช่นะครับดูดูแววตาครับดูแววตาดูขอบตาดูคิ้วนะครับผม แล้วก็ดูปากครับปากนี่ไม่ใช่แค่เอาสีชมพูลงนะครับแต่ว่าอ่ามีสีแดงกำเนี่ยลงเพื่อให้มันจะให้มิติขององค์พระ อ่าพระพระอุปคุตนะครับดูเหมือนคนจริงเลยนะครับตอนนี้นะครับผม สุดยอดมากเลย คุณผู้ชมครับวันนี้
หยองชาวจีเพิ่มได้วุ่นเลียงสูงกลุ่มเจ้าชิวสิบอยู่เมืองดีตั้งง่ายเมื่อลายพอเพียงเรื่องนั้นต้องมือการแย่ง
เป็นวันที่สามนะครับที่เรามาปั้นพระเนาะ ความจริงปั้นเสร็จตั้งแต่ตะวาแล้วนะครับแต่วันนี้เปิ้นจะเป็นพิธีการถวายนะครับ
แลแง่เมืองใหญ่คงเสตะกัว
หรือว่าตังล้านนาเปิ้นฮ้องว่าการตานนะครับผมเดี๋ยวไปดูในพิธีกันว่า
ตัวแหงยันเหนือสิบภายปางสางปีลอกวนนัวสมสุมมายุกเอาเลี้ยงยางเมืองตีแนงสีว่ามวยกวยโตวางหัวเกืองตำมือคำสหหับห้องขามตวงเอา
อ่ามันจะมีลำดับพิธีการอย่างไรพ้องนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
หมอกยาเข้าแต่กงเมืองไกลแล ขี้โซปีปีงีต่ออานันตาอาคาขาต้องป่านเปลี่ยนจ้าชอบทาซึ่งก็เหมาไล่ถึงที่มือหนุ่มตุ่มคำสาวจะเอาเสียง
นังกาโร เยโส ลาส กัง กังสายันสนาสัง อาเป
สีวารีประสิทธิเมสาภาลาพังสตาโสติ หวันทามิตังสตาเอหิภูชิตา อินทราพรหมังมานุสังจาภูชิตังอิติลาพังจิตังสุขังสีวารีปัสสิทธิ
ก่อนออกเดินทางจากวัดจองกลางนะครับคุณผู้ชม เช้านี้เปิ้นมีนี่ครับเอาอาหารมาให้ทีมช่างนะครับเนาะ มันเป็นคล้ายๆขนมเส้นขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นแหละแต่ว่ามันแบบเผ็ดเลยนะครับ
ผู้ดัง
มันเป็นยังก็มาจื้อมันดีได้หรอ
อะไรครับ <laughs> เออดูนะ
มันแบบเผ็ดเลยนะครับ มันเป็นขนมจีน น้ำเงี้ยวแล้วก็ คือผมบ่สามารถจะอธิบายได้ว่ามันเป็นอะไรอย่างพ้องเพราะว่าเจ้าถิ่นมาอยู่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆมีอ่า มันเนาะมีมันอลูแล้วก็มีหอมหัวแดงนะครับ เอาทอดชุบแป้งทอดนี่นะครับ อันนี้เป็นอันนี้วันนั้นเพิ่นว่าอย่างก็เนี่ยเป็นถั่วอีกอะ
ถั่วยามาฮูครับ
ถั่วอย่างพวกทอดนะครับ เราก็เลยบอกว่า <laughs> มันคืออะไร
ปีตรงนี้
ปีก็มีเนาะ
นี่
เนี่ยครับ มันจะเป็นปีกล้วยแล้วก็เพิ่นเอามาชุบแป้งทอดแล้วก็
ก้อย
มีหลายอย่างนะครับหอมมีหอมใหญ่ด้วยเนาะหอมหัวแดงเออหอมหัวใหญ่
หอมใหญ่
แล้วนี่ก็เป็นคล้ายๆลักษณะแป้งนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นข้าวเกรียบปลาแต่บ่ใช่นะครับ มันเป็นคล้ายๆถั่วครับ เราก็จะรับประทานอาหารกันก่อนเดินทางนะครับ
เหลือง
ถั่วเน่า
ผม
เป็นถั่วเน่า
ห้องถ้าเติมอย่างไรครับ
ทอด
ห้องเหรอ
ถั่วเน่าทอด